อะไรนะเขาไปบอกว่า
อ่านวีโอก่อน โอ้โห
อันนี้เท่
ซาสึเกะ
เออ เนี่ยไซสึ
น้องเมย์ไปตามตาบ้านนู้นหน่อยลูกไป
อ่า
บ้านยาริสอะไป บอกว่าตา
เป่าเค้กแล้วครับ
อืมนี่ไงตามาแล้วไง
มามาแล้วมาแล้วเขาบอกบอกพ่อมือ
คำคูณคำคูณบอกอันนี้ของนาเทนของนาเก็บ
แช่ฟิตจนแข็งหมดเลยอ่ะ
ไอติม
ไม่ใช่
ปีที่สี่แล้ว นี่น้องแทนก็มา น้องแทนก็มา น้องแทนยิ้มแล้ว
ยิ้มกัน
ไม่ถ่ายรูป
นี่น้อง
มีมีถ่ายรูปอ่ะเอาโทรศัพท์มาไว้ถ่ายก็ได้
มันเป็นตัวตุ๊กตาเหรอหรือว่าเป็นช็อกโกแลตเลยวะอ๋อช็อกโกแลตนี่หว่า
อ่ะมีเป็นคนถ่ายรูปนะอู้ยุงยุงยุง
ตามาแล้วตากินเบียร์อยู่ไหม
มา
กินเบียร์อยู่บ่
ย่านั่งข้างๆหลานเร็ว
เล็กเล็กซีจะหายแล้วเนี่ย
พ่อเขาถ่ายวิดีโออืม
อ่าเล็กซีจะหายแล้ว
อ่ะป้าแมวกับป้านั่งนั่งเลยครับ อืม นั่งเลยพี่ตอม ปิดไฟหน่อยสิยิบปิดไฟ
ไอ้น้องเมย์น้องเมย์ปิด
เอ้ยนู่นนี่ อืม
มีของนาเทนโอ้โห แม่หันหน้าหันหน้าเค้กมาหน่อยหันหน้าเค้กอะ
อันที่เราหลอดที่ในโน้นหรือเปล่านะ
นี่
ไม่ไม่มุมด้านนู้นมุมด้านเสาด้านนู้น
คือว่าเขาให้จุดเทียนตรงนี้ป่ะตรงดาบมันเนี่ย
อ่าอันนี้แหละ
เออเอา
ยายมา อ่
เออ
ยายมายาย
า มาเร็ว
เออ มาเร็ว
เร็ว
เอาเร็วเทียนจะใกล้แล้ว
เลขสี่จะหายแล้วเนี่ย
เอาเร็วเร็วอ่า อ่า
มามาพินมาแล้ว
ตามานั่งนี้ ตอมมานั่งตรงนี้ให้ตานั่งตรงนู้นลูก เออ
โต๊ะหลานกับหุ่นคน
โอ้อ่ะตอมยืนก็ได้ลูกตอมยืนก็ได้ มันจะรู้
โต๊ะมัน
อ่า
อ่าหนึ่งสอง
ตอมมายืนข้างหลังปู่ เอ
อืม
อ โอเค อ่ะพร้อมยัง พร้อมแล้วเหรอ
พร้อมยังครับ
อ่ะร้องเพลงเร็ว
ร้องเพลง
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you อ่ะอีกรอบนึง Happy birthday to you ดังๆ Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday to you
อ่า
อธิษฐานก่อนหลับตาอธิษฐานก่อน
อ่ะหลับตาอธิษฐานก่อน
ขออะไร
แล้วลูกเดี๋ยวเอา
ขออะไร
ขอให้มี
เอ้ยเพิ่งบอกสิ
สุขภาพแข็งแรง
มีอะไร
สุขภาพแข็งแรง
อืม
เรียนหนังสือเก่ง
เป็นที่รักของ
เป็นที่รักของทุก
รวยแต่เด็กเลยเหรอ
หลับแล้วหลับแล้วหลับแล้วลุย
อ่าขอให้น้ำตั้นแข็งแรงแข็งแรงนะคร
อืม
เป็นเด็กดีนะคะ
ับอ่า อ่าเอารถออกก่อนไหมอ่า
สุขภาพแข็งแรง
เอารถออกก่อน
เป็นที่รักของทุกคน
นี่นี่
อ่า มีความสุขมากๆนะ
เป่าเป่าเป่าลูกเอาเป่าเป่า
อ่า โอ้
โอ้ยน้ำลาย
น้ำลายใครจะกล้ากินต่อเนี่ยโหโอ้โหโอ้โอ้โอ้โหเปียกหมดแล้ว โอ้ย อันนี้ของใคร อันนี้ของใคร
น้องแทน
ของนาเทนนี่ของใคร
ขอแม่
ไม่ตุ๊กตานี้ให้ใคร
ตุ๊กตานี่ให้
ให้ใคร
ให้ตุ๊กตา
เออตุ๊กตานี้ให้ใคร
ให้ปู่ได้
ให้ปู่ก็ได้ อันนี้ให้ใคร
ลูกกด
หยุดหยุดหยุดอันนี้อันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปก่อนถ่ายรูป
อันนี้ให้ใครตัวนี้ให้ใคร
ให้หนู
ให้หนู อันนี้ตัวนี้ให้ใคร
ให้หนู
โอ้โห ให้หนูกับปู่
โอ้ยคุณแม่ไม่มีเลยเหรอ ถ่ายภาพนิ่งก่อนถ่ายภาพนิ่งก่อน
ยายพึ่งพึ่งหันมาหันมาหันหน้าหันมา
หันหน้ามานี่
เอออ่
เออ
เดี๋ยวนะ
า
นารูโตะมันสู้กับไอ้
ยิ้มไหมดูฟันหน่อยดิ ยิ้มก่อน
มาแลบลิ้นด้วย
น้องแทน
อ่า Happy birthday ต้องทำอย่างนี้ดิทำอย่างนี้ดิ
โดนอ่ะ
อ่า.